กันแล้วอ่ะพี่เจสวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
รันวันนี้เรามาบริหารขากัน
<laughs> ทำยังไงคะ
เอ่อก็คือคุณจะต้อง
สาธิตหน่อย
ขาคุณจะต้องแข็ง มือไม่ใช้ ขาอย่างเดียววันนี้ขาอย่างเดียวปาดไป แต่ว่าเวลาปาดไปเราจะต้องระวังต้นอันนี้
ต้นตำแย
ซะแล้ว
มันสิตอด
เขาซื้ออย่างไรสู ต้นตำแย ต้นตำแย่ตำแย่ตำแร่ตำแย่ฝรั่ง
อืม
อ่ามันจิตอด
อืม
มันสิคล้ายๆคล้ายๆว่าแม่งเอียงจะยางหนึงกัด เขาต้องระวังไว้
แมนแมน
หมามุ้ยอ่ะมันคล้ายหมามุ้ยอ่ะ
มันปวด
ทุกคน <laughs> วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ โอ้ยมาข้าจ้างมาเหยียบหยาวันนี้พี่น้อง โอ้ย
มาอีกแล้วสิงโตเอง
<laughs> อย่าถ่วมหัว อย่าถ่วมหัว อุ้มพี่เอ็มหนูน่ะไปก่อนเขาเลย เลือกแถวผิดชีวิตเปลี่ยนครับ มันจะท่วมหัวหนิงเลยดิ
ดีนะมันไม่มีงูมาฉก
<laughs> ถ้าเป็นเมืองไทยเราตายเลยเนาะ หมออยากนอนทับเลย นี่
หรือว่า
เหยียบแล้ว
ผักอันนี้ย่ามันชอบพี่ ย่ามันชอบขึ้นผักอันนี้น่ะ แล้วทำไมเขาปล่อยให้มันโตขนาดนี้
มันเป็นหัวแบบเนี้ยนะ นี่หัวมันพี่น้อง
หรือว่าย่ามันชอบขึ้นผัก
เหมือนต้นผักชีอะแต่มันเป็นหัว จะเรียกผักอะไรเนาะ
หัวหัวหัวผักชีลาว
หัวผักชีลาวพะนะ
ก็มันเหมือนผักชีลาวอ่ะพี่หัวผักชีลาว
ใบเหมือนผักชีลาวแต่หัวเหมือนไชเท้า
ใครบอกหนูว่าเอาไปต้มจืดอร่อยอ่ะไปผัดใส่กะเพราวะน่ะพี่น้ำแน่เลยพี่น้ำบอกว่าไปผัดใส่กะเพราอร่อย
ลองลองลอง แต่หัวมันยังไม่ค่อยใหญ่เลย บาง
ก็มันโดนแย่งวิตามินจากหญ้าแล้ว
เออ
เหมือนพี่จีเดินสำรวจงานเลยนะไม่มีบ้าน ไม่มีหญ้าให้แหวกเลยเดินสำรวจงานมีผักปังด้วย
<laughs> พี่จีเดินเท่าเอวอะ ผักปังอะไรแก
มาใจละ ว่าเพื่อนน่ะพี่เอ็ม
มาอย่างพวกนั่ง
เออ
ไม่ตกใจเห็นไอ้พวกนี้มันทำอะไรกันเลย
ขาขาอ่อนหมดละ
เหมือนต้นผักชีลาว แต่หัวมี หัวมีหัว
หัวมันก็มีหัวสิพี่พูดอะไรอ่ะ ยักเรา พี่ทำไมเราแหวกไม่เหมือนเขาเลยอ่ะเรายังมีหญ้าอยู่เลยอ่ะ
ลิ้นลิ้นหอย บักชีเล่าอย่างมีเจดว่าแม่น หัวโคโลเคเลอยู่ดิ
โอ๊ยโอ๊ยคันคันคัน
มีหอดตำแย่บัดนี้ ดูหัวเนาะ ก็หัวหอมเนาะ ใบเหมือนผักชีใบราวแต่ไม่ใช่นะคะทุกคน ต้นนี้เหมือนต้น ปงปงแปงแปง อันนี้แหละตำแยนี่เนาะ
อืมมันออกดอกแล้วคันมากเลย
ออกดอกสี ออกดอกสีม่วงสวยงามพะนะ อยู่กลางแถวด้วยอย่าไปถูกมัน
ไม่แถวหนูไม่รู้ทำไมเป็น
อุ้ยของพี่นี่ไง ตรงหน้าข่อยเลยว่ะ
เวลคัม
เดี๋ยวครับ แล้วคำมาหยับยา นี่หัวยังใหญ่
หวนหวย
หัวใหญ่
หวนหวย
นี่นี่นี่ อุ้ยสองหัวนี่ยังใหญ่เลยจ้า บางหัวก็ยังไม่มีเลยบางต้น เขาให้มาเหยียบยาเออ ตามยาตอด ดีแต่ว่ามันไม่มีงูคือประเทศไทย ถ้ามีงูเนี่ยตายดับแนวกันหมด วันนี้งานใช้ตีนนะจ๊ะโอ้ยคันเลยตามเมียตอด ดอกไม้ค่ะพี่น้อง สวนผักมีดอกไม้พร้อมเฮ้ยอย่างงามพ่นนะ อย่างงามเลย มีอยู่จุ่มหนึ่ง เขาจ้างมาเหยียบหญ้าพี่น้องวะเนี่ย นู่นเบรกละ เดินไปเบรกกันละอันนี้คือเหยียบแล้วนะคะทุกคนคือเหยียบแล้วนะ ผลงานคือเหยียบแล้วนี่หัวผักพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิเขาไปเสิร์ช Google ดูว่ามันชื่อผักอะไรเนาะ ใบเหมือนผักชีลาวแต่ว่ามีหัวเขากินหัวมันค่ะกินไม่หอมนะคะใบมันไม่ไม่หอมเหมือนผักชีบ้านเราเนาะ มันแค่เหมือนผักชีลาวเฉยๆพี่น้องนี่ อันนี้คือ เราเหยียบไปแล้วนะจ้า เขาจ้างมาเหยียบหญ้าพี่น้องหญ้าลกหลายหลาย ดอกอันนี้ก็งามดอกหญ้าอันนี้งาม <laughs> ตอนนี้กำลังจะเดินไปเขาร่มแต่ไปเบรก โอ้ยฮ้อนฮ้อน อากาศดีค่ะไป อันนี้จะผักอะไร เข้าไปดูดู เออสวนผักอะไรกันเนี่ย โอ้ยเหมือนคึ่นฉ่าย เหมือนผักคึ่นฉ่ายพี่น้อง นี่ กอใหญ่มาก นี่ยังไม่ใหญ่เท่าไรนะคะนะ ตามจริงอะมันจะกอใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกนี่นี่กอใหญ่ เนาะ หอมหอม นู่นอย่าง อย่างงาม ผักที่พี่หนิงไปปลูกกันอะแบบเป็นแบบผักนั่น เป็นแบบผักที่หนิงไปปลูก อันนี้เขาจะรอให้โกยเท่าแขนก่อนพี่น้องเขาจะตัดอันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไรเด้อค่ะ นี่ อย่างงามอ่ะ ก้าน ก้านเท่านิ้วชี้ดีกว่า งามงาม พามาชมบรรยากาศสวนผักอีกแล้ว มันเหมือนผักคึ่นฉ่ายนะคะกลิ่นหอมเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นต้นใหญ่ <laughs> ใหญ่ใหญ่พี่น้องกอหนึ่งนี่เท่าแขนนู่นนะที่เขาขายตามห้างกันเนาะค่ะเนาะ นี่ ดูว่าอย่างงามเลย ดูดูนี่อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ด้วย ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย